ไม่มีทางที่บอกว่าสติปัญญาของมนุษย์นี่สามารถที่จะรู้ทุกเรื่องรู้ทุกอย่างแม้กระทั่งตัวเองพี่น้อง ยังไม่รู้เลย ตัวเองนี่หลายต่อหลายเรื่องพี่น้องที่ไม่รู้เมื่อมนุษย์ รู้ถึงขอบเขต ความสามารถของตัวเองเขาจะรู้ถึง หลักความเชื่อที่ถูกต้องจะต้อง ย้อนกลับมายึดอัลกุรอานและหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและยอมจำนนต่อหลักการ และนำ บทบัญญัติอยู่เหนือสติปัญญา ที่อ่อนแอที่บกพร่อง ด้วยกับการ น้อมนำปฏิบัติและเชื่อฟัง ยอมจำนนต่อหลักการศาสนาไม่ว่าจะเป็นบทบัญญัติต่างๆหรือหลักความเชื่อต่างๆที่มนุษย์นั้นไม่สามารถที่จะเอื้อมถึงได้ อยู่ในหนังสือมัจมุลฟาตาวาของท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์เล่มที่สิบเอ็ดหน้าที่สี่ร้อยเก้าสิบ ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน โดยสรุปแล้ว สิ่งหนึ่งที่เรานั้นจำเป็นอย่างยิ่งนั่นก็คือตักดีมุนนักลิอะลัลอักลี การนำหรือการชูบทบัญญัติของอัลลอฮ์อยู่เหนือสติปัญญา หากเราชูสติปัญญาอยู่เหนือหลักการศาสนาเราก็ไม่ต่างจากกลุ่มต่างๆที่เคยหลงผิดมาแล้วในอดีตไม่ว่าจะเป็นกลุ่มญะฮ์มียะห์กลุ่มมุอ์ตะซิละห์กลุ่มอาชาอิเราะห์ ที่มีความสับสนในเรื่องของการยืนยันหลายต่อหลายเรื่องหลายต่อหลายประเด็นในเรื่องของหลักความเชื่อ ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านสิ่งที่เรานั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะย้อนกลับมา นั่นก็คือเราต้องย้อนกลับมาดูแนวทางของชาวซะลัฟในอดีตเพราะ ชาวซะลัฟเนี่ยถือว่าเป็นแนวทางที่ปลอดภัยที่สุด ทุกๆเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหลักการศาสนาก็ในอินชาอัลลอฮ์พี่น้องผู้ที่มีมาในคราวหน้าเราก็จะมาพูดถึง จุดเด่นของหลักความเชื่อศาสนาอิสลาม และคำนิยามคำว่าคอซออิสมินคอซออิซินอะกีดะตินอิสลามียะห์ ส่วนหนึ่งจุดเด่นต่างๆของหลักความเชื่อศาสนาอิสลามในคราวหน้าพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเมื่อเรารู้จุดเด่นเหล่านี้เราก็จะ รู้ถึงความสำคัญ ความดีงามของหลักการศาสนาไม่ใช่แค่เพียงพูดในเรื่องของหลักปฏิบัติเท่านั้น แต่พูดในเรื่องของหลักความเชื่อหลักความเชื่อก็ถือว่าเป็นจุดเด่นหนึ่งที่ไม่มีหลักการศาสนาใด เหมือนกับหลักการศาสนาอิสลามก็อินชาอัลลอฮ์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ในคราวหน้าเราก็จะมาพบปะกันอีกครั้งหนึ่งในตอนที่สิบก็ขอปิดท้ายด้วยกับวะบิลลาฮิตอฟีกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์